สวัสดีครับนักเรียนชั้นป สาม ทุกคนวันนี้มาพบกับคุณครูปั๊มอีกเช่นเคยนะครับกับวิชาภาษาไทยของเรานั่นเองนะครับนะเป็นอย่างไรกันบ้างครับลูกยังรักษาสุขภาพเหมือนเดิมนะแล้วสิ่งที่สำคัญคือกลับไปทบทวนแบบเรียนใช่ไหม แล้วก็ตั้งใจทำการบ้านด้วยนะครับลูกนะสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับเพื่อให้เราเนี่ยนะครับเรียนเก่งขึ้นในทุกๆครั้งที่เรามาเจอกันนะครับคุณครูปั๊มต้องขอฝากไว้อยู่สองเรื่องนะครับก็คือ หนึ่ง รักษาสุขภาพของตนเองให้แข็งแรงอยู่เสมอนะครับอันที่สองหมั่นทบทวนนะครับแบบเรียนเรื่องที่เรียนแล้วก็ตั้งใจทำการบ้านนะครับลูกนะสำหรับวันนี้นะครับคุณครูปั๊มก็จะมาสอนเด็กๆเรื่องอะไรเรื่องกลอนสี่ครับเราจะมาฝึกอ่านกลอนสี่เราจะมาฝึกแต่งกลอนสี่กันนะครับแต่สำหรับวันนี้ ในคลิปนี้จะได้แค่อ่านแล้วดูฉันทลักษณ์ของกลอนสี่ก่อนนะครับเรามาดูกันว่ากลอนสี่คืออะไรแล้วเขามีฉันทลักษณ์หรือลักษณะบังคับอย่างไรเดี๋ยวเรามาเรียนกันในคลิปนี้นะครับสิ่งที่สำคัญก่อนที่เราจะมาเรียนกันเราไปช่วงนี้ของเราครับช่วงคำศัพท์น่ารู้นั่นเองครับตามคุณครูปั๊มมาเลยครับ
อ่ามากันในช่วงคำศัพท์น่ารู้วันนี้นะครับลูกวันนี้คุณครูปั๊มนะครับขอเสนอคำว่านะครับ อ่า เสลาหมายถึงหินคำนี้อ่านว่าเสลานะครับอ่าเสลาหมายถึงหินนะครับลูกอ่า ต่อมาเพลาคำนี้อ่านว่าเพลานะครับไม่ใช่เผานะครับลูกอ่านะคุณครูเขียนคำอ่านมาให้เพลาแปลว่าหมายถึงเวลาครับลูกอ่า ต่อมานะครับต่อมา กะรีกะรีหมายถึงช้างครับลูกอ่ะทีนี้นะครับเป็นคำที่นะครับที่มีลักษณะนะครับอ่า ที่การรูปเหมือนแต่ออกเสียงไม่เหมือนเดี๋ยวเราจะได้เรียนกันนะครับลูกอ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะครับก็คือคำแรกเส ลาหมายถึงหินคำที่สองเพลา หมายถึง เวลา คำที่สามกะรีหมายถึงช้างครับลูกอ่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างครับลูกอ่ะทันใช่ไหมถ้าทันแล้วคุณครูจะไปเรื่องที่เราจะเรียน วันนี้นะครับคือเรื่องกลอนสี่อ่ากลอนสี่คืออะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอ่ะทีนี้กลอนสี่เนี่ยเขาบอกว่ากลอนสี่คือคำอะไรครับคำประพันธ์ประเภทไหนลูกประเภทกลอนนะครับกลอนเพราะฉะนั้นนะครับ ในภาษาไทยเนี่ยคำประพันธ์มีมากมายนะครับมีทั้งบทร้อยแก้วร้อยกรองกาบนะครับโครงนะเพราะฉะนั้นที่เราจะเรียนกันวันนี้คือกลอนสี่กลอนสี่เนี่ยนะครับเขาบอกว่าในหนึ่งบทนะครับในหนึ่งบทจะมีสองบาทหนึ่งบาทจะมีสองวรรควรรคละสี่คำทีนี้คำว่าบาทตัวนี้นะครับบาทตัวนี้เนี่ยหมายถึงบรรทัดนั่นเองครับลูกอ่ะ ส่วนคำว่าวรรคเด็กๆเข้าใจใช่ไหมครับคือการ เว้นวรรคนะครับทำให้คำเนี่ยห่างกันนะอ่ะทีนี้เขาบอกว่าหนึ่งบทมีสองบาทหรือสองบรรทัดหนึ่งบาทหรือหนึ่งบรรทัดมีทั้งหมดสองวรรคแล้วต้องใช้วรรคละกี่คำครับเยี่ยมเลยสี่คำนั่นเองครับลูกอ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะครับ อันนี้นะครับคือแผนผัง หรือภาษาไทยเรียกว่าฉันทลักษณ์หรือลักษณะบังคับครับเห็นไหมครับเขาบอกว่าหนึ่งบทเป็นไงครับอ่าหนึ่งบทคือตรงนี้ตรงนี้นะครับมีกี่บาทครับ มีสองบาทนะครับตรงนี้นี่นี่ที่คุณครูขีดนะครับตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า นะครับบาทเพราะฉะนั้นหนึ่งบทมีสองบาทนะครับนะหนึ่งบทมีสองบาทหนึ่งบาทมีกี่วรรคครับมีสองวรรคก็คือวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองครับลูกเห็นไหม แต่ละวรรคนะครับจะประกอบด้วยกี่คำครับหนึ่งคำสองคำสามคำและสี่คำนะครับ แต่ละวรรคจะต้องมีคำสัมผัสกันด้วยนะครับมีคำสัมผัสกันนะมีคำคล้องจองกันมีสัมผัสระหว่างบทตรงนี้เรียกว่าสัมผัสระหว่างบทนะครับตรงที่คุณครูขีดไว้เขาเรียกว่าสัมผัสระหว่างบทอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับให้เด็กเรียนเข้าใจเพิ่มขึ้นอ่ะเรามาดูสัมผัสบังคับของกลอนสี่จะมีทั้งหมดสี่แห่งที่เราเห็นกันเมื่อสักครู่ตามฉันทลักษณ์นะครับ แห่งแรกนะครับเขาบอกว่าคำท้ายวรรคแรกนะครับสัมผัสคล้องจองกับคำแรกของวรรคที่สองนะครับคือตรงไหนครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่อาจจะไม่วงอาจจะไม่เป็นวงกลมหน่อยนะครับอ่ะเขาบอกว่าคำแรกวรรคแรกคือวรรคนี้นะครับ สัมผัสคล้องจองกับคำแรกของวรรคที่สองอ่านี่นะครับคำสุดท้ายนี่คำนี้จะต้องสัมผัสกับคำนี้หรือคำนี้นะครับอ่าเห็นไหมครับเด็กๆเข้าใจใช่ไหมเด็กๆนึกนึกภาพนะครับนึกภาพ ฉันทลักษณ์เมื่อสักครู่ที่เราเห็นกันอ่ะต่อมาเรามาดูข้อสองเขาบอกว่า คำสุดท้ายของวรรคที่สองสัมผัสคล้องจองกับคำสุดท้ายของวรรคที่สามนะครับอ่ะนึกภาพนะครับใครที่ ใครที่นึกภาพไม่ออกเด็กๆจดนะครับหรือดูในหนังสือหน้าสามสิบสามได้นะครับมีนะอ่ะต่อมานะครับ ต่อมา อ่า คำที่สาม คำสุดท้ายของวรรคที่สัมผัสคล้องจองกับคำแรกของวรรคที่สี่นั่นเองครับอ่าต่อไปนะครับเรามาดูจุดที่สี่คำสุดท้ายนะครับคำสุดท้ายของวรรคที่สี่ ของบทแรกสัมผัสคล้องจองกับ คำสุดท้ายของวรรคที่สองของบทถัดไปนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูของจริงกันเลยครับลูกนะอ่ะเด็กๆได้หลักการไปแล้วอาจจะยังไม่เข้าใจเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเพิ่มขึ้นเพื่อให้เราเข้าใจเพิ่มขึ้นอ่าเรามาดูกันเลยครับอ่ะเด็กๆเปิดแบบเรียนไปหน้าที่เท่าไหร่ครับสามสิบสามเห็นไหมครับอันนี้เขาเรียกว่าลักษณะบังคับหรือในภาษาไทยเรียกว่าอะไรครับเรียกว่าฉันทลักษณ์นั่นเองนะครับอ่ะเขาบอกว่าหนึ่งบทมีกี่บาทครับสองบาทอ่ะตรงนี้เลยเห็นป่ะ นี่ได้หนึ่งบทแล้วที่คุณครูขีดอ่ะเขาบอกว่าอ่ะ คำว่ากรอนจะต้องสัมผัสกับคำว่าตอนเห็นไหมครับคำว่านำจะต้องสัมผัสกับคำว่าคำเห็นไหมลูกอ่ะเห็นใช่ไหมอ่ะเห็นนะครับเห็นนะอ่ะเพราะฉะนั้นเข้าใจยังเป็นไปตามฉันทลักษณ์เลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราลองมานะครับเดี๋ยวเราลองมาฝึกอ่านนะครับเดี๋ยวเราลองมาฝึกอ่านนะในเรื่องของกลอนสี่นะครับที่ท่านอาจารย์แสงโสมได้แต่งไว้นะครับในเรื่องทำดีไม่กลัวนะครับก่อนอื่นนะครับเด็กๆนะครับอย่าลืมนะเขียนเลขหน้าบรรทัดตรงนี้แต่วันนี้คุณครูปั๊มจะไม่เขียนเป็นตัวอย่างให้จะให้เด็กๆลองเขียนเองนะครับแต่ว่าเราจะมาอ่านพร้อมกันนะครับอ่ะทีละบรรทัดเลยนะครับอ่ะ นะครับวันนี้มีกลอนตอนละสี่คำ หนูจงน้อมนำ จำไปไว้อวดนะเขาบอกว่าให้จำนะเอาไปไว้อวดผู้อื่นได้มีเศรษฐีแก่แก่ให้ลูกบวช นักหัดขอโทษทีครับหัดเรียนหัดสวด กวดท่องตำนานอ่าเห็นไหมเพราะฉะนั้น อ่าต่อไปนะครับเขาบอกว่ามีเศรษฐีแก่คนหนึ่งนะครับให้ลูกแกไปบวชนะครับนะให้บวชเรียนนะครับอ่ะลูกสึกจากพระอ่าอยากจะช่วยงาน พ่อรับกลับบ้านวานม้าตัวเดียวอ่ะพอลูกสึกนะครับสึกในคำนี้นะครับก็คือสึกในคำนี้ก็คือการสึกออกจากการเป็นพระนะครับมาเป็นฆราวาสหรือบุคคลธรรมดาที่ ถือศีลกี่ข้อครับอ่าถูกต้องครับถือศีลยี่อ่าขอโทษทีครับถือศีลห้าข้อแต่ว่าการเป็นพระต้องถือศีลทั้งหมดสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อด้วยกันนะครับลูกอ่ะทีนี้ นะครับเขาบอกว่า เศรษฐีก็มารับลูกกลับอ่ะ ทีนี้เรามาอ่านต่อครับให้พ่อขี่ม้าลูกยาเดินเดี่ยวชาวบ้านมาเกี่ยวเที่ยวว่าเศรษฐีอ่ะอ่านต่อเลยนะครับ พ่อช่างใจร้ายใจดำเหลือดีปล่อยให้ลูกนี้ลำบากตรากตรำอ่าชาวบ้านบอกว่าโอ้โหเศรษฐีนี่ให้ลูกเดินแล้วตัวเองขี่ม้าให้ลูก ลำบากตรากตรำอ่าเมื่อเศรษฐีได้ยินเช่นนั้นเศรษฐีจะทำอย่างไรเรามาอ่านต่อนะครับอ่ะเลยให้ลูกขี่พ่อนี้เดินจ้ำชาวบ้านกลับคำนะซ้ำลูกเนรคุณเอ้ามาว่าลูกอีกถูกต้องไหมว่าลูกเนี่ยทำไมถึง ไม่ให้พ่อขี่โอ้โหงงมากกับชาวบ้านนะลูกนะอ่ะเรามาอ่านต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกเลยตัดสินใจไม่คิดเคืองคุณฉับพลันหันหุนวุ่นขี่สองคนอ่ะขี่ไปเลยครับม้าสองคนอ่ะม้าสุดลำเค็ญใครเห็นแช่งบนใจร้ายเหลือทนสองคนจนใจอ่ะ โดดลงเร็วรี่ม้าขี่ตนไป เจอคนฝูงใหญ่เย้ยให้ไม่เบาอ่ะคนให้ม้าขี่ คู่นี้คงเมาพ่อลูกสุดเศร้า จะเอาอย่างไรถ้าเราทำดีมิต้องฟังใครขึ้นขี่ม้าไปผลัดกันสองคนเพราะฉะนั้นเป็นไงครับ อ่ากลอนบทนี้นะครับสอนว่าทำดีไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นนะครับเหมือนกับเศรษฐีแก่กับลูกของเขานั่นเองครับอ่ะทีนี้เด็กๆตัวอาจจะเล็กหน่อยนะแต่เด็กๆกลอนนี้จะมีในหนังสือแบบเรียนเล่มสีเขียวหน้าสามสิบสามเด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านกันนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดนะครับหน้าสามสิบสี่อ่ะเด็กๆเปิดตามไปเลยนะครับ อ่ะเขาถามว่าอะไรครับแบบฝึกหัดเขาเขาถามว่าให้นำนะครับให้นำ ให้นำคำจากหน้าสามสิบสามมาใส่ให้ตรงความหมายอย่างเช่นเขาบอกว่าคนมั่งมีคนมั่งมีในหน้าสามสิบสามหมายถึงใครครับหมายถึงเศรษฐีนั่นเองครับอ่าตามคุณครูปั๊มทันใช่ไหมต่อมาเรื่องละเรื่องที่เล่าสืบต่อกันมาเขาเรียกอะไรครับเขาเรียกตำนานตำนานนะครับอันนี้เสริมให้ถือว่าเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์อีกชิ้นหนึ่งนะครับแต่ตำนานจะไม่มีการจดบันทึกสักเท่าไหร่นักนะครับจะเป็นการพูดกันปากต่อปากก็คือเล่าสืบต่อกันมาเพราะฉะนั้นนักประวัติศาสตร์เองจะไม่ค่อยเชื่อตำนานนะครับอันนี้เพิ่มเติมให้เนาะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับอ่ะต่อมานะครับถือเพศเป็นภิกษุสามเณรหรือนักพรตอื่นๆนะครับคืออะไรครับเขาเรียกว่านักบวชนั่นเองครับต่อมา ทนทำอย่างไม่คิดถึงความลำบากเขาเรียกอะไรครับเขาเรียกคำว่า หมายถึงคำว่าตรากตรำนั่นเองครับลูกอ่ะต่อมานะครับลำพังลำพังในที่นี้ตรงกับคำว่าอะไรครับเดี่ยวนั่นเองครับอยู่ลำพังหรืออยู่แบบเดี่ยวๆไม่มีใครนะครับ อ่ะต่อมานะครับเป็นทุกข์คืออะไรครับเป็นทุกข์ก็ตรงกับคำว่าเศร้านั่นเองนะครับอ่ะต่อมาทันทีทันใดในเนื้อเรื่องก็ตรงกับคำว่าฉับพลันนะครับเดี๋ยวเด็กๆนะครับลองตรวจดูซิว่าเอ๊ะตัวเองเนี่ยทำถูกหรือเปล่าถ้าทำถูกคุณครูปั๊ม ยกนิ้วโป้ให้เลยเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆและแถมปรบมือให้ด้วยเก่งมากเลยครับลูกศิษย์ของคุณครูเก่งทุกคนเลยนะครับอ่ะจบนะครับสำหรับเรื่องกลอนสี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับเราจะมาดูกันว่าคุณครูจะมาสอนเรื่องอะไรอีกขอให้นักเรียนนะครับกลับไปทบทวนหน้าสามสิบสามอ่านนะครับให้คล่องแล้วดู สัมผัสดูว่าเขาสัมผัสตรงไหนตรงตามฉันทลักษณ์หรือเปล่าคุณครูขอฝากไว้ด้วยและสิ่งที่สำคัญอย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับคุณครูต้องขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย